ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็ฮือฮาเช่นเดียวกันครับ ฮือฮาเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปในคลิปโปรโมทรายการเนี่ยว่า พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะรับสมัครนะ พรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นวันรับสมัครสสแบบแบ่งเขต นะ แบบแบ่งเขตเลือกตั้งคือ 27-31 ธันวาคม เวลา 8:30 น.นะ ถึง 16:30 น.นะ ในกทมนี่รู้สึกจะเป็นที่ ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับตามจังหวัดต่างๆก็ แล้วแต่ว่าจังหวัดกำหนดไว้ที่ไหนเช่นเป็นศาลากลางหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์เป็นการสมัครแบบบัญชีรายชื่อนะที่ แถวแถวโรงแรมแถวเซ็นทราศูนย์ราชการ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ทันสมัครเนี่ย มีนักการเมืองหัวหน้าพรรคคนหนึ่งนะ เขาเรียกอะไรภาษาเรียกก็เรียกตายโคมหรือเปล่านะ คือเหยียบเปลือกกล้วย ลื่นถลายหัวฟาดพื้น ดับในนี้หมายถึงดับในทางการเมือง เพราะอะไร เพราะว่า ไปพูดแสดงจุดยืนให้เห็นเอาชนิดที่ว่า คนเชียร์เนี่ยนะครับ คนเชียร์เนี่ยนะโอ้โหถึงกับอึ้งกันไปเลยนะฮะ นั่นก็คือดร.เอครับดร.เอดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ นะ คือเรื่องของเรื่องนี้ก็คือว่าดร.เอเนี่ยหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่เนี่ยนะครับ เขาไป เล่นเกมนะคือรู้สึกว่าจะเป็นงานของพรรคเลยนะฮะงานเปิดตัวอะไรของพรรคสักอย่างแล้วนักข่าวเขาก็ ไป ให้มาเล่นเกมไอ้เกมนี้เขาจะนิยมกันเช่นเขาจะไปถามคุณผู้ชมว่า นักบอลที่คุณชอบเป็นใครบ้างเขาก็จะเปรียบเทียบระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ชอบใครสมมติผมบอกว่าผมชอบเมสซี่ผมก็จะบอกเมสซี่เมสซี่กับ ซีดานผมบอกเมสซี่เขาก็จะเปลี่ยนคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่า เราจะชอบใครชอบใครชอบใคร ไอ้ คลิปเนี้ยนะครับผมไปเจอจาก ช่อง TikTok ของไทยรัฐนะไทยรัฐออนไลน์ ก็นักข่าวของไทยรัฐนั่นแหละเขาก็ไปถามดร.เอ ว่า ใครคือนักการเมืองในดวงใจของคุณนะครับเขาก็ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆเลยว่าระหว่าง คุณพิธา นะครับ กับ คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเนี่ยปรากฏว่าดร.เอเนี่ยแกเลือกคุณพิธาตลอดเลยแม้กระทั่ง คุณพิธากับคุณอภิสิทธิ์อดีต หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันเนี่ยนะครับดร.เอก็เลือกคุณพิธา หรือแม้แต่กระทั่งดร.คุณพิธากับนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่คนประชาธิปัตย์ให้ความเคารพนับถือเนี่ยดร.เอก็บอกว่า เลือกคุณพิธา แล้วท้ายคลิปก็สรุปเลยในเป็นเสียงนักข่าวนะคือเรามาเปิดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ นะ ท้ายคลิปนักข่าวก็สรุปว่า นักการเมืองในดวงใจของ คุณ ดร.เอก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็มีไอ้กระดาษเงินกระดาษทองโปรยลงมาอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเอาลุงตู่มาเปรียบเทียบเอาคุณอภิสิทธิ์มาเปรียบเทียบ เอา คุณชวนมาเปรียบเทียบหรือใครต่อใครมาเปรียบเทียบเนี่ยดร.ก็ยืนเลือกคุณพิธาตลอดจนจบเกม นะจริงๆก็เป็นสิทธิ์ของดร.เอแหละนะไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรหรอกแล้วเราจะชอบรักใครชอบใครมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราแต่ว่า คนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาก็ยังลังเลดร.เอนี่ก็เข้าท่าดีนะอะไรความคิดอ่านเรื่อง การศึกษาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็คือพูดง่ายว่าแฟนประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งก็ลังเล นะหรือ ประชาชนที่มีแนวคิดทางการเมืองที่ไม่เอาส้มไม่เอาแดงส่วนหนึ่งก็ยังลังเลอยู่ นี่พอบอกคลิปนี้ออกมาเนี่ยนะครับแล้วแชร์กันเยอะมากเลยเนี่ยนะฮะ โอ้โห คนก็บอกโอ้โหแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้กันไว้ จะได้ชัดเจนกันไป นะอันนี้ไม่ได้เอามาวิพากษ์วิจารณ์อะไรเพราะผมเคารพในการตัดสินใจในความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับใครจะ ชื่นชมใครจะอะไรเป็นเรื่องส่วนตัว เพียงแต่ว่าเอามารายงานในฐานะที่ว่าพอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดกระแสแบบนี้เกิดขึ้น นะครับมันเกิดกระแสเกิดขึ้นว่าอ้าว แม้แต่คุณชวนหลีกภัยอ่ะ พิธาก็ดีกว่าเหรอ คนก็จะมีคำถามว่าเฮ้ย พิธาเนี่ยผลงานคืออะไรเหรอ คือจะชอบคุณพิธามากกว่าคุณชวนเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขาอีกแหละไม่ผิดนะแต่คนก็จะมีคำถามไง เอาท่านเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ในการประเมินว่าคนแบบพิธาเนี่ย เป็นคนที่แบบโอ้โหคุณภาพดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงานขนาดก็
ทุกคนเขาเป็นนายกหมดไงพี่
ฮะ
ทุกคนเขาได้เป็นนายกหมดแต่ว่าพิธาว่าว
เออ เออ
มันก็ต้องได้ดีกว่าดิ
เออ
เพราะทุกคนไม่เคยว่าวไง
เออทุกคนไม่เคยว่า <laughs> นะนี่แหละครับก็เลย เมื่อวานนี้จนถึงเช้าวันนี้เนี่ยนะ โอ้ ผมว่าโอ้เหนื่อยเลยนะพรรคไทยก้าวใหม่เนี่ยเหนื่อยเลยเพราะอะไรเพราะว่าโอเคละ ดร.เออาจจะคาดหวังคะแนนจากเด็กรุ่นใหม่ที่ แต่เด็กรุ่นใหม่ถ้าสมมติเขาไม่เลือกประชาธิปัตย์เขาก็ต้องไปเลือกประชาชนอ่ะเลือกพรรคประชาชนเลือกพรรคส้มอยู่แล้วนะแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของการตัดสินใจทางการเมืองของเขานะครับโดยดร.เออาจจะไม่คิดหรือเปล่าว่า ไอ้คลิปนี้มันจะส่งผลสะเทือน มากขนาดไหนอย่างไร นะครับอันนี้ก็เอามาให้เห็นกันนะครับ นะนี่เขาบอกว่าไม่ตกหลุมค่ะแกเลือกของแกจริงๆคือคลิปนี้เนี่ยนะ เขาก็เอาคนนู้นคนนี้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 คนนั้นมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นคุณบรรหารเนี่ยที่น้องทีมงานบอกเอาเลือกเอาอดีตนายกมาทั้งหมดเลยตั้งคุณบรรหารคุณอภิสิทธิ์นะพลเอกประยุทธ์คุณชวนหรือแม้แต่ทักษิณชินวัตรอะไรต่างๆเหล่านี้พิธาชนะคนเหล่านี้หมดเลย ในสายตาของดร.เอ นะก็ แล้วแต่ก็แล้วแต่นะขอ เรียนแบบอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์หน่อยก็แล้วแต่นะครับ ก็คนก็เลยรู้สึกว่าโอ้โอเคโอเคเข้าใจแล้วคนบอกเข้าใจแล้ว นะฮะอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าก่อนสมัครนะครับก็ กลายเป็นสิ่งที่มันจะเกิดผลกระทบแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วคนบอกก็จบแล้วนะก็ดีชัดเจนอะไรก็ว่ากันไป นะครับ